ครีมแก้ฝ้าใช้แล้วสิวฝ้าก็จะหายลบรอยตีนกาก็จะหายไปหน้าจะขาวจะเนียนผ่องใสนะคะจะเลิศสแมนแตนเลยค่ะจะอยู่ดีกินแซ่บนะคะผัวรักผัวหลงวันนี้ไปลอยกระทงกันก็ขอให้มีความสุขนะคะคนไหนใช้ครีมตัวนี้หน้าขาวหน้าสวยไปเจอหนุ่มที่ลอยกระทงหนุ่มก็จะเข้ามาทักทำไมเธอสวยจังขอจับหน้าหน่อยวิหน้าเธอทำไมนิ่มจังอุ้ยนิ่มมากเลยนิ่มนวลสวนสลายตึงมากเลยเธอใช้อะไรเหรอคะใช้ครีมยาชมพูค่ะ <laughs> เลิศสแมนแตนเลยค่ะ add ไลน์หายาชมพูนะคะคนไหนอยากหน้าสวยหน้าใสหน้าออร่าเหมือนยาชมพูเห็นไหมเห็นคะเห็นไหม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 เลิศค่ะเลิศค่ะกล่องข้าวน้อยค่ะแม่ค่ะ <laughs> เลิศสแมนแตนเลยอันนี้ไม่ใช่กล่องข้าวน้อยค่ะแม่นะกล่องข้าวใหญ่กล่องข้าวใหญ่นะคะกล่องข้าวใหญ่ค่ะอันนี้ก็เป็นครีมกันแดดนะคะกันแดดกันแดดกันฝ้ากันฝนกันความขี้เหร่เข้ามาในหน้าเราเห็นไหมยังพูใช้เป็นประจำทุกวันไม่ต้องแต่งหน้าเลยใช้แต่ครีมกันแดดทาครีมเนี่ยทาครีม3ตัวเนี่ยทาครีมหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งเนี่ยหน้าอ่อนลง10ปีเนี่ยหน้าอ่อนลง10ปีนะคะคนไหนใช้แล้วแล้วก็แก้ฝ้าแก้สิวแก้ฝ้าแก้กระแก้เกลื้อนเนี่ยใช้ได้นะคะ3ตัวนี้แล้วก็ใช้เสร็จนะคะตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ตัวนี้ก็ตอนเช้าอย่างเดียวนะคะตอนก่อนนอนเราไม่ต้องใช้ใช้แต่ตอนเช้าอย่างเดียวนะคะใช้แล้วเราไม่ต้องแต่งหน้าเห็นไหมยังพูดไม่ต้องแต่งหน้าเลย ใช้แต่ครีมอะไรเขาเรียกกันแดดใช้แต่ครีมพูด ผิดผิดถูกถูกก็อย่าว่ากันนะคะแม่ค้ามือใหม่ค่ะมันเลิศค่ะมันเลิศจริงๆนะคะจะบอกให้ ใช้แล้วเนี่ยไม่ต้องใช้เขาเรียกไม่ต้องแต่งหน้าออกจากบ้านได้เลยเห็นไหมยายภูไม่แต่งหน้าเพราะยายภูแต่งหน้าไม่เป็นเป็นคนที่แต่งหน้าไม่เป็นเขียนแก้ปากอย่างเดียวเห็นไหม ทาปากไหมมันเลิศค่ะทาปากอย่างเดียวมัดผมใส่เสื้อผ้าสวยๆก็สวยได้แล้วเห็นไหมคะ ไหม มันเป็นสีเดียวกับคอแล้วนะจะบอกให้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของเขาดีจริงๆอย่าลืมนะคะแอดมาหายายภูนะคะใช้ตัวนี้แล้วใช้ครีมกันแดดมันจะทำให้หน้าเนียนหน้าสวยหน้าใสมันแบบว่ามันถ้าเราแต่งหน้าเป็นคนที่ไหนแต่งหน้าเป็นชอบแต่งหน้าเก่งๆอ่ะใช้ตัวนี้นะแต่งหน้าเนียนมากเลยนะนี่ยายภูไม่ได้แต่งหน้านี่ขนาดไม่ได้แต่งหน้าถ้ายายภูแต่งหน้าจะเนียนมากเลยเพราะว่ายายภูแต่งหน้าไม่เป็นเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้า ไหมแต่งหน้าไม่เป็นค่ะก็เลยไม่ชอบแต่งหน้าถ้าแต่งหน้าเล่นตลกแต่งหน้าอยู่แต่ถ้าจะไม่ให้แต่งสวยๆอ่ะแต่งไม่เป็นก็แค่นี้ก็สวยแล้วใช้แค่ครีมกันแดดเนี่ย1 2 3เนี่ย4เนี่ยใช้แค่เนี้ยสวยแล้วค่ะเห็นไหม ยังไม่ถึงเดือนเลยนะใช้ได้3อาทิตย์กว่าๆยังไม่ถึง4อาทิตย์เลยไหมมันสวยค่ะเห็นไหมถึงฝ้ามันยังออกไม่หมดมันยังมีอยู่แต่ว่ามันสวยไงเห็นไหมมันสวยมันเลิศมันแบบว่ามันมั่นหน้ามั่นโหนกไงคะเห็นไหมเดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยสิวฝ้าก็จะหายเกลี้ยงเลยนะ คนไหนเป็นสิวเยอะๆก็ใช้ได้เนี่ยเป็นสิวเยอะๆเนี่ยใช้ได้มากเลยดีมากเลยคนไหนเป็นฝ้าเยอะๆฝังลึกเหมือนยายภูก็ใช้ได้เลยเห็นไหมดีมากเลยเห็นไหม นี่พูดเป็นฝ้าเยอะมากเต็มหน้าเลยนะทั้งฝ้าทั้งกระทั้งรอยกบตีนกบตีนเขียดตีนผัวอยู่ในเนี้ยเต็มหมดเลยไหมมันเกลี้ยงออกแล้วมันเกลี้ยงแล้วใช้ได้ยังไม่ถึง4 อาทิตย์เลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสวยมากเลยนะเธอจะบอกให้นะคะอย่าลืมนะคะ add ไลน์มาหายายชมพู inbox มานะคะคนไหนสนใจก็ inbox มานะคะจับยังไงอ่ะ จับอย่างนี้เนาะ คนไหนสนใจ inbox มานะคะในกล่องข้าวน้อยก็แบบว่าอยากออกทีวีเหมือนกันไหมสนใจ add ไลน์มาหายายชมพูนะคะจะได้สวยใสเหมือนยายชมพูนะคะสวยเลิศสแมนเตนนะคะมันหน้ามันโหนกผัวรักผัวหลงนะคะอย่าลืม add มาหายายชมพูนะคะคนไหนสนใจนะคะ add มาเลยค่ะ add มานะคะขอให้มีความสุขในวันลอยกระทงสุกู้สู่คนนะคะลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอให้น้องแก้วออกมาลำวงลำวงวันลอยกระทงมือแรงกับเป็นวันอันเอียงก็ละอัน วันเอียงก็ละฮาโลวีน Happy Halloween Happy Halloween ของพวกฝรั่งเนาะจ้ะเนาะของบ้านเขาก็ลอยกระทงบอกมือนี้ลอยกระทงของพวกฝรั่งก็ Happy Halloween ขอให้สุกูสู่คน Happy Halloween นอนหลับฝันเห็นผีแล้วมือแรงเด้อ <laughs> เลยจ้ะแม่นแต่นเลยอย่าลืม อยากสวยอยากหล่ออยากมีความสุขอยากมั่นหน้ามั่นโหนกสั่งครีมยายชมพูนะคะอย่าลืมดูหน้ายายชมพูเข้าไว้นะคะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่ได้แต่งหน้านะใช้แต่ครีมกันแดดเฉยๆนะคะไปแล้วค่ะจะไปทำคลิปกินโชว์นะคะทำคลิปกินโชว์ก็หน้าอย่างเงี้ยค่ะหน้าแบบนี้เลยค่ะมั่นหน้ามั่นโหนกนะคะ